เศรษฐาทวีสินคือร่างทรงของพลเอกประยุทธ์ คุณทักษิณเนี่ยกลับมาเพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำเป็นตัวประกันให้กับพลเอกประยุทธ์ ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้อำนวยการสร้าง
เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปไวรัลที่มีการแชร์กันมากในโลกโซเชียลขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ ภายหลังจากที่ชาวเน็ตรายหนึ่งครับที่ใช้ชื่อว่าพูดภาษาโสภณครับได้ออกมาอัดคลิปวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเมืองครับโดยชี้ว่านายเศรษฐาทวีสินคือร่างทรง ส่วนทักษิณคือตัวประกันและลุงตู่ครับคือผู้อำนวยการสร้างด้วยเหตุผลไว้อย่างน่าสนใจว่าแต่จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากคลิปนี้กันครับ
เศรษฐาทวีสินคือร่างทรงของพลเอกประยุทธ์คือคนที่พลเอกประยุทธ์เลือกให้มานั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือคนที่พลเอกประยุทธ์อำนวยการสร้างให้ไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลายคนไม่เชื่อในคำพูดนี้นะครับผมเองผมก็ไม่เชื่อหรอกแต่ว่าผมก็เป็นคนที่ผมหาเหตุผลประกอบการไม่เชื่อของผมไงนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยเรามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมันก็น่าคิดนะครับมันมีประเด็นที่น่าคิดอยู่ประมาณ 3-4 ประเด็นนะครับประเด็นที่1พลเอกประยุทธ์ท่านไม่เคยคิดจะวางมือทางการเมืองเลยอยู่ๆหลังเลือกตั้งท่านประกาศวางมือทางการเมือง อันนี้ก็มีนัยยะว่าท่านมองใครที่จะมาเป็นทายาททางการเมืองของท่านไว้แล้วหรือไม่นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเองเนี่ยผมมองไปที่คุณอนุทินนะมองไปที่คุณอนุทินชาญวีรกูลว่าอาจจะมาเป็นคนที่ลุงตู่เลือกอาจจะมาเป็นทายาททางการเมืองของลุงตู่แต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ ประเด็นที่2คือหลังจากที่พลเอกประยุทธ์วางมือเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติก็เข้าไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลเรารู้อยู่แล้วครับเราทราบกันอยู่แล้วว่ารวมไทยสร้างชาติกับเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่อยู่คนละขั้วนะครับอยู่ๆเนี่ยไปร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยพลเอกประยุทธ์ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือไม่ ประเด็นที่3คือวันโหวตนายกรัฐมนตรีครับเราเห็นได้ชัดเลยสวสายพลเอกประยุทธ์โหวตให้กับคุณเศรษฐาทวีสินทั้งหมดแทบจะทั้งหมดนะครับนะฮะแล้วก็ยกตัวอย่างเลยฮะอย่างเช่นพลเอกปรีชาจันทร์โอชาพลเอกปรีชาจันทร์โอชาเป็นน้องชายแท้ๆของพลเอกประยุทธ์นะครับ พลเอกปรีชาเป็นน้องชายแท้ๆของพลเอกประยุทธ์ก็ยังโหวตให้คุณเศรษฐานะครับแล้วก็สวสายพลเอกประยุทธ์อีกเยอะแยะเลยครับหลายคนนะฮะยกตัวอย่างเช่น พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์นะครับพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะนี่พลเอกฉัตรชัยนี่เพื่อนสนิทเลยนะครับสวสายพลเอกประยุทธ์เนี่ยยกมือพร้อมใจกันยกมือโหวตให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้มีนัยยะว่าพลเอกประยุทธ์ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 2-3 ประเด็นที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็มองได้นะครับว่าคุณเศรษฐาเนี่ยคือร่างทรงของพลเอกประยุทธ์คือทายาทของพลเอกประยุทธ์ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะอย่าลืมนะครับว่าการจะลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เหมือนลงจากหลังเสือถ้าลงไม่ดีเนี่ยเสือกัดนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ต้องหาคนที่ ไว้วางใจได้คนที่จะมาควบคุมเสือตัวนี้ไม่ให้มากัดพลเอกประยุทธ์ตอนที่พลเอกประยุทธ์ลงไปแล้วเนี่ยนะฮะพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะมองไปที่คุณเศรษฐานะครับบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วเศรษฐาจะไว้ใจได้ไหมเศรษฐาจะเป็นร่างทรงของพลเอกประยุทธ์อย่างไรนะครับคือคุณเศรษฐาเนี่ย เป็นนายกด้วยการอำนวยการสร้างของพลเอกถ้าคุณเศรษฐาเป็นนายกด้วยการอำนวยการสร้างของพลเอกประยุทธ์จริงเนี่ย คุณเศรษฐาหักหลังพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ครับเพราะณขณะนี้เนี่ย คุณทักษิณกลับมา ติดคุกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนัยยะทางการเมืองว่าผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยกลับมาเพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำเป็นตัวประกันให้กับพลเอกประยุทธ์ นะครับเพราะนั้นเนี่ย คุณเศรษฐาเนี่ย ก็คงไม่กล้าที่จะหักหลังอะไรพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณเนี่ยอยู่โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมอยู่โรงพยาบาลตำรวจถ้าสมมติว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเกิดมีอาการฮึกฮักตอบโต้อะไรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เดี๋ยวคุณทักษิณก็จะได้กลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับคุณทักษิณเนี่ยเปรียบเสมือนตัวประกันที่เอาตัวเองเข้ามาเป็นตัวประกันเพื่อที่จะให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะคุณทักษิณเนี่ยก็คาดหวังอยู่แล้วครับว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยก็จะ มีเขาเรียกว่า มีสิทธิ์เหมือนนายกสมัครอารมณ์เหมือนนายกสมัครก็เหมือนอยากจะให้คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นทรงของคุณทักษิณนะครับที่จะสามารถ ชี้แจงสั่งการอะไรต่างๆนานาได้ นะครับแต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ครอบคุณทักษิณอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าคุณเศรษฐาก็เป็นร่างทรงของท่านประยุทธ์อีกร่างหนึ่ง นะครับอันนี้ผมพูดในบริบทที่ถ้าพลเอกประยุทธ์ เป็นผู้อำนวยการสร้างคุณเศรษฐาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆนะครับถ้ามันเป็นเช่นนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ย ก็เปรียบเสมือนร่างทรงของพลเอกประยุทธ์ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะว่าฉากหน้าเนี่ย พลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วแต่ฉากหลังเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าฉากหลังเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านวางมือจริงๆหรือไม่นะครับ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ว่าแต่เป็นอย่างไรบ้างไปชมคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันครับ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง